คน ทักทายคนที่เข้ามาในตอนนี้ ก็เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ที่เราไปกินข้าวกันมาแล้วก็กำลังจะกลับบ้านวันนี้มีหัวข้อมาคุยให้ฟัง เพราะอยู่กับแม่นะ เรามาคุยกันเรื่องที่กำลังแบบโด่งดังอยู่ตอนนี้เลย
อ๋อ
เรื่องน้ำท่วม
อ้าวนึกว่า
อ๋อ เธอก็อย่าพูดเดี๋ยวคนเขาก็คิดว่าพูดถึงเรื่องอะไร เราพูดถึงเรื่องน้ำท่วมดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าแบบ ที่อุบลเขาน้ำท่วมหนักมาก
ใช่
แล้วก็แบบ
อืมภาคอีสานอ่ะ
ใช่ส่วนตัวที่จะพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าเราเข้าใจ
อ่า
เนาะ
ใช่
เพราะว่าเราเมื่อก่อนเราก็น้ำท่วมเหมือนกัน
ใช่ ท่วมเยอะ
ตอนพี่เกตอยู่แบบเพชรบูรณ์อ่ะ อยู่ที่บ้านที่เพชรบูรณ์อ่ะ ปีหนึ่งอ่ะต้องมีครั้งหนึ่งอ่ะพี่เกตจำได้ตอนเด็กๆอ่ะ
อืม อืมแต่
แต่ตอนนั้นเราสนุกไงตอนน้ำท่วมอ่ะตอนเด็กๆตอนนั้นยังไม่
ตอนนั้นยังไม่เยอะเท่าไหร่
ตอนนั้นยังไม่เยอะน้ำท่วมเหมือนกันเพชรบูรณ์
ท่วมเข้าบ้านเหมือนกัน
หล่มสักเนี่ยเข้าบ้านเหมือนกัน
อืม
น้ำเข้าบ้านนี่เคยเข้ามากสุดตอนที่พี่เกตอยู่อะเข้าเกือบถึงเอวพี่เกตจำได้
อ่าตอนนั้นปี45
เหรอ
สี่ห้า
เธอจำปีได้เลยใช่ไหม
จำได้เลยปีสี่ห้า
ปี 45
ท่วมจนแบบมาน้ำมันเข้าหลังบ้านใช่ไหม
อ่า
แล้วมันดันตู้ทองเนี่ย
อ่า
กระเถิบไปชิดประตูเลย
อ๋อเหรอ
อืมปี45 ปีนั้น
คิดดูดิตู้ทองที่แบบหนักๆที่แบบ
อืม
วางอยู่แล้วที่ให้คนเลือกทองอ่ะ
อืม แต่มันเป็นไม้แต่ไม้มันหนักไง
เป็นไม้แต่ว่าก็ลอยไปเลยเหรอลอยไปถึงประตู
เออก็ลอยไปชิดประตูเลย
อ๋อนั่นคือปี45
ปี45ท่วมหนักมาก
แล้วตอนนี้เป็นไงปีนี้ดีกว่าเขาว่าปีนี้น้ำจะเยอะกว่าปี54ป่ะ
ปีนี้ 54 54นี่มันกรุงเทพใช่
ใช่ไหม54ที่ท่วมกรุงเทพอ่ะเขาว่าปีนี้จะเยอะกว่า
มันเยอะกว่าจริงแต่ทีนี้ระบบ
แต่จะบอกว่ารอบๆกรุงเทพเนี่ยที่ผมได้ยินข่าวมาคือท่วมไปเยอะแล้ว
อืมใช่แย่มาก
ขอแสดงความห่วงใยนะครับ จริงๆ
สงสารเขาท่วมแล้วท่วมอีกท่วมแล้วท่วมอีกเงี้ยมัน
ใช่ ท่วมแล้วท่วมอีกใช่ไหม แต่ตอนนี้กรุงเทพท่วมหรือยังยัง
กรุงเทพยังไม่ท่วม
แต่คิดว่า อาจจะมีสิทธิ์ไหม
น่าจะ น่าจะ
อันนี้คอหอสตนะทุกคน
อืมคิดว่า
ความเห็นส่วนตัว เธอคิดว่าไงกรุงเทพ
คิดว่า ชัวร์โดนแน่นอนมากหรือน้อยเท่านั้นแหละจะเหมือน
เหรอ แล้วฉันต้องย้ายที่ไหม
ไม่น่าจะต้องย้ายหรอกจ้า
อยู่ตรงนี้ โอเค
<laughs> อาจจะต้องแบบว่าก็โดนผลกระทบบ้างแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาลอกคลองหรือว่าลอกท่อคลองด้วยท่อด้วย
ลอกท่อลอกท่อ อ่า
หลายๆรอบๆอ่ะข้างนอกอ่ะที่ทางน้ำมันไม่ไปอุดตันอ่ะ
อ่า
ถ้าลอก
อืม
เยอะท่านทำได้เยอะมันก็โอเค
ก็ดี ก็ดีมันก็ช่วยได้เยอะแหละ
ช่วยได้เยอะแต่ว่ามันจะแบบ
ถูกป่ะ
ไปโทษคนอย่างเดียวไม่ได้มันต้องทำเออมันก็
มันก็หลายๆอย่างเนาะเพราะว่าบางทีมันเป็นพายุไง
ใช่น้ำมันเยอะจริงปีนี้น้ำเยอะแล้วก็อากาศก็จะเย็นลงเยอะ
ใช่ไหม เนี่ยตอนนี้วันนี้อากาศดีทุกคนอากาศดีป่ะวันนี้ อากาศดี
คนกรุงเทพจะได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้
อย่าพูดพูดทีไรไม่ได้ใส่สักที
ว <laughs> เอาออกมาตากไว้ก่อน
ถ้างั้นถ้าอยากใส่เสื้อกันหนาวไปเพชรบูรณ์
<laughs> อยากใส่เสื้อกันหนาว
หนาวไหมที่บ้าน
หนาวแน่นอนไม่ต้องกลัวปีนี้เริ่มเย็นเย็นเย็นเนี้ยเหมือนกรุงเทพเนี่ยเนี่ยถ้ากรุงเทพเย็นอย่างนี้บ้านเราก็จะอาจจะเย็นกว่านี้หน่อยอืม
ตอนนี้เริ่มอากาศเย็นยัง เริ่มเย็นเย็น อืม อ่าแล้วที่บ้านเราเริ่มเรื่องน้ำท่วมเป็นไงบ้าง
น้ำท่วมแย่มากเพราะว่ารอบนอกถึงแม้ในตลาดมันไม่ท่วมก็จริงนะแต่ว่ารอบนอก
อ่า คำว่าในตลาดเนี่ยหมายถึงว่าในตรงที่เป็นชุมชน
ใช่ในตลาดเลยเนี่ย
เรียกว่าในตลาดแม่พูดว่าในตลาดคนบางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจ
นะ อ่า
มันเป็นภาษาบ้านเราไงที่เขาบอกว่าในตลาดในตลาด
อ่า นะ
แต่เธอต้องพูดเนี่ยคนเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าในตลาดความหมายของแม่คืออะไร
หรือว่าตลาดสดเหรอ ในตลาดชุมชนที่ค้าขายเออใจกลางเมืองใจกลางใจกลาง
เออต้องพูดแบบนั้น ใจกลางใจกลางอำเภอ
ใจกลางอำเภอ
ใจกลางอำเภอที่แบบมีบ้านเมืองมีคนซื้อขายค้าขายกันแม่ก็จะเรียกว่าในตลาด
อืม อ่า อ่าสี่แยกหอนาฬิการ้านทองฝั่งเงินไทยเจ๊กุ้งนั่นแหละ
อ่า สี่แยกหอนาฬิการ้านทองเจ๊กุ้งนั่นแหละตรงนั้นแหละ เรียกว่าในตลาดเป็นยังไงในตลาดเป็นยังไง
อ่า ในตลาดเทศบาลทำดีมาก กันไม่ให้เสียหายเยอะแต่ว่ารอบนอกไงมันก็จะไปกระทบ
เออ อ๋อ รอบนอกคือรอบนอก
กับ รอบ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 ตลาดบ้านเรา
ข้างนอกข้างนอก เป็นยังไง
รอบรอบอ่ะมันก็จะไปกระทบกับชาวบ้านที่อยู่ข้างนอกบางคนนะเจอหลายครั้งห้าหกครั้งแล้วก็
อืม
พืชไร่
นี่อันนี้เป็นเรื่องที่อยากให้พูดให้ฟัง
ต้นข้าว เสียหายพืชผักเสียหายลงทุนไปแล้วอาบน้ำมาท่วมอ้าว
อืม เออ ยังไง
ปลูกใหม่อ้าวน้ำท่วมอีกคือมันอย่างเงี้ยหลายรอบทีนี้ต่อไป ต่อไปเนี้ย
เออ
น้ำมันแห้งก็จริงแต่ผลผลิตทางการเกษตรมันไม่ได้
อ่า
ค้าขายมันก็อาจจะต้องมีติดขัดฝืดเคืองละรอบเนี้ยจะว่า
อ๋อ
จะว่าปลายปีเศรษฐกิจฟื้น ถ้าพวกที่น้ำท่วมจังหวัดที่น้ำท่วมไม่มีทางฟื้น
อืม
เพราะอะไรข้าวเสียใช่ไหม
ใช่
พืชไร่เสียชาวบ้านเอาตังค์ที่ไหนอะ ไม่มีลงทุนไปแล้วอ้าวเจ๊งอีกแล้ว
เออ อ่า
อ้าว
ยังไม่ทัน
ยังไม่ทันจะได้เลย
เอาได้ไปขายเลยอ่ะเจ๊งอีกแล้ว
เออเจ๊งอีกแล้วอ่ะอ่ะลงใหม่อ้าวก็น้ำไงแกเป็นเพราะน้ำไงพอน้ำไปอ้าวเริ่มต้นลงใหม่อ้าวมาอีกรอบละอย่างเงี้ย
ทำไงอ่ะ เออ เออเออ อืม
มันเลยก็ทำให้คนแบบยังไงล่ะ ตายละลงทุนแล้วลงทุนอีกอะจะเอาเงินทุนที่ไหนล่ะทีเนี้ย
อืมอืม อืม
ไม่เศรษฐกิจแม่ว่าภายใน2 เดือนเนี้ยอาจจะยังไม่เฟื่องฟูเท่าที่ควรเพราะอาจจะเป็นช่วงปลายปีด้วยอะไรด้วยปกติมันจะต้องเริ่มดีแล้วมันจะต้องเริ่มดีแล้ว
เออ มันจะต้องเริ่มสะพัดแล้ว ใช่ไหม
เขาค้อนี่จะต้องมีคนมาเที่ยวกันเยอะแล้วนะจากเดือนนี้ไปจะต้องไม่ว่างแล้วล่ะ
มาพักเยอะแล้ว อืม
แต่ก็ไม่แน่นะคนอยากเที่ยวก็มีเยอะ
ก็มีเยอะมีเยอะคนอยากเที่ยวอยากไปพักผ่อน
เขาก็อาจจะต้องเก็บ มีเยอะแต่ ที่น่าสงสารสุดคือชาวไร่ชาวนาการเกษตร
ใช่ต้องบอกทุกคนก่อนเพราะว่าที่ร้านเนี่ยมีชาวไร่ชาวนา
อืม อืม
คนทำการเกษตรมาซื้อทอง
ทำการเกษตร
มาซื้อทองเยอะ
แม่อยู่ใกล้ชิดเลย
แม่อยู่ใกล้ชิด
อืมเพราะว่า
อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าเวลาเขาขายได้ทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่เขาก็
เขามีเงินก้อนมาถูกป่ะแม่
พอเปิ๊บ
แล้วเขาก็เอามาซื้อทอง
เขาก็จะมาซื้อ แล้วสังเกตได้นะชาวบ้านอ่ะเวลาเขามีตังค์เขาจะหัวเราะเสียงดังคุยกันเสียง
เออ เขามีความสุขเขาจะมีความสุขใช่ป่ะ
เขามีความสุข
อืม
เราก็โอเคดีใจกับเขาด้วยโอ้เดินผ่านหน้าบ้านเนี่ยเขาหัวเราะซื้อที่นอนตู้โต๊ะตู้เตียงสัมผัสได้เลย
อืม อันนี้คือสัมผัสได้เลย อ๋อเพราะว่าเขามาซื้อทีเขาไม่ได้มาซื้อทองอย่างเดียว
ไม่ได้ซื้อทอง
พอเขามีเงินก็เขามาซื้อแบบข้าวของเครื่องใช้อะไรอย่างนี้เหรออ๋อ
เขาก็มาซื้อข้าวของเครื่องใช้ซื้อมุ้งซื้อหมอนอะไรเดิน
เออเออ
หัวเราะต่อกระซิกกันไปเราก็ดีใจด้วยเนาะหิ้วของด้วยหัวเราะด้วยคุยกันแสดงว่าเขามีเงิน
อืม เออ
แสดงว่าเขามีเงินแล้วก็มีความสุขคนมันหัวเราะเสียงดังนี่แหละคือคนหัวเราะเสียงดังคือคนที่มีความสุข
เออ อ่า เออ
จริงๆ
<laughs>
ถูกแหละ
ก็มีความสุขไงใช่ไหม
อันนี้เรื่องจริงนะลูกเพราะว่าแม่อยู่ใกล้ชิดกับชาวบ้านมาก
อ่าอ่าอ่า เออ
รู้ถึงปัญหาเขาเลยใครที่
อืม
อยากมา ไม่พูดดีกว่า <laughs> ไม่พูดดีกว่าไม่มันต้องมาฟังปัญหาเขาว่าเขาต้องการอะไร
ถูก ถูกต้อง
ปุ๋ยแพงละอ้าว
อ่า
ค่าแรงมาถูกอีกละอ่ะผลผลิตไม่มีอีกละ
นี่ระบายเหรอนี่ระบายหรือว่าอะไร
หายอีกละ ระบายเพราะว่า
เออระบาย
ถ้าเขามีตังค์
แทนใจชาวบ้าน ทุกคนคือผมเนี่ย
ทุกคนใช่ถ้าเขามีตังค์อ่ะ
อยู่ร้านทองอยู่ที่บ้านมาตั้งแต่เด็กๆก่อนที่จะไปเรียนที่ต่างจังหวัดเนี่ย ก็จะเห็นตลอดแล้วแม่ก็จะคอยบอกตลอดว่าเนี่ย เหมือนชาวไร่สวนข้าวโพดเอยอะไรเอยเนาะ
อืมข้าวโพด
ใช่ไหม
ข้าว
ขายข้าวขายข้าวโพดพืชไร่อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมาซื้อของที่ร้านไง
พืชไร่ ซื้อทองไว้
แล้วแม่รู้จักกับ เกษตรกรใช่ป่ะเขาเรียกว่าเกษตรกร่เนาะแม่รู้จักเยอะไงเวลามาขายผักทีอะไรทีอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเวลาชาวบ้านเขาแบบเดือดร้อนอ่ะ
ใช พวกเกษตรกร เออ เดือดร้อน
มันน่าสงสารไง
เขาก็จะมาบ่นให้ฟัง
บ่นให้ฟังไหมแล้วเธอบอกเขาว่าไงเวลาเขามาบ่น
บ่น ก็บอกว่ามันเนาะมันเรามันยอมรับได้
เราแบบ บางอย่างเราควบคุมไม่ได้เนาะกับฟ้าฝนเออ
มันใช่เรายอมรับบางสิ่งบางอย่างได้แต่มันก็ทำใจเนาะเพราะว่าฟ้าฝนมันเป็นอย่างนี้บ้านเมืองเรามันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องทำใจอันไหนเวลาเจ้าได้ราคา
เออ เออ
เจ้าก็ต้องเก็บตังค์ไว้เป็นบางส่วนเผื่อภายในปีหน้า
นี่ นี่
มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอะ
อ่า
เราก็จะได้ไม่ต้องช็อตมากขาดมาก
อันนี้เราก็บอกเขาไปอย่างนั้น
เราก็ต้องบอกแนะนำมีตังค์ให้ซื้อทองเก็บไว้
แนะนำเขาไป ฝากร้านอีก
นะ ไม่ใช่ว่าแม่จะยุขายทองไม
อันนี้ไม่ได้ฝากร้านนะ ไม่ได้ฝากร้านไม่ได้ฝากร้านพูดให้ฟัง
่ เผื่อว่าเราไม่ต้องไปใช้อะไรอย่างอื่นสุรุ่ยสุร่ายไง
เออ
เวลาเรายามจำเป็นเราก็จะได้
ใช่
ทองออกมาขาย
แล้วทองฉันล่ะทองฉันล่ะ
ทองหนูเอ๊ะอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เป็นยังไง เฮ้ยเขามาจอดรถรอแล้วอะ
เขาจอดฟังไม่ได้ออก
นะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้จะมาฝากร้านนะแค่จะมาพูดให้ฟัง
มาระบายให้ฟัง
ที่จะพูดให้ฟังเฉยๆว่าจริงๆแล้วทุกวันเนี้ยอันนี้
สงสารเกษตรกร
พูดถึงเรื่องน้ำท่วมเพราะว่า พี่เกดเองก็ฟังข่าวอยู่เรื่อยๆ แล้วก็เห็นแบบน้ำท่วมที่นั่นที่นี่แบบในกรุ๊ปไลน์เนาะบางที
อืม
ดูข่าวทีวีมีมั่งไม่มีมั่ง แต่ว่าในกรุ๊ปไลน์เอยอะไรเอยเราก็จะเห็นว่าแบบ
อืม
มีหลายที่แบบน้ำท่วมเยอะ เยอะมากอะ
หนักหนักหนักที่เห็นเขาหนักแล้วน่าสงสารเขา
ใช่ปะ ถ้ามีโอกาสจะช่วยนะครับทุกคน
ช่วยแม่ก็ช่วยทำบุญนะแม่ก็ทำบุญที่บ้านอืม
เออเออดีแล้วแบบช่วยเหลือเนาะ ดีดีดี
ช่วยเขาไปสงสารเขา
นั่นแหละอ่ะถึงบ้านแล้ว สุดท้ายก็ตามนี้นะ อยากให้ทุกคนแบบ
ประหยัดนะคะ
ประหยัดนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เออ มีเงินก็อย่าไปสุรุ่ยสุร่าย่
ใช ให้เก็บไว้
ให้ซื้ออะไรให้ซื้ออะไร
ไม่ซื้อทองก็เก็บเป็นเงินสดไว้ดีที่สุด
แต่ซื้อทองก็ดี ซื้อทองที่ไหน
อืม หวังเงินไทยเจ๊กุ้ง
แล้วถ้าเกิดว่าผมแบบไม่แข็งแรงให้ใช้อะไร
ไบโอนอกค่ะ
แล้วร้านอาหารญี่ปุ่นชื่ออะไร
อ่าอะไรวะ อะไรอะไรนะลืมชื่อชินชิงไค
ชินชินชิน โอเค
แล้วดูทีวีตั้งแต่
ช่อง 3 โอเค
ช่องสาม
เอาตามนั้นแหละ บ๊ายบายนะ เด็กๆ สวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบาย